ครับ การผูกใจเจ็บเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและลึกซึ้ง ในทางธรรมะจึงมีการอธิบายและให้แนวทางแก้ไขอย่างครอบคลุม เพื่อให้เราสามารถก้าวข้ามความทุกข์นี้ไปได้ การผูกใจเจ็บ โทษที่ทำร้ายตนเอง ในทางพุทธศาสนา การผูกใจเจ็บจัดอยู่ในกลุ่มโทสะ หรือความโกรธ ความไม่พอใจ ซึ่งเป็นหนึ่งในอุปกิเลส สิบหก เครื่องเศร้าหมองของจิต และเป็นหนึ่งในอกุศลมูลสาม คือรากเหง้าของความชั่ว คือโลภะ โทสะ โมหะ ความโลภ ความโกรธ ความหลง การที่คนเราผูกใจเจ็บกับใครบางคน เปรียบได้กับการที่เรายอมให้ความคิดลบๆ เข้ามาครอบงำจิตใจอย่างต่อเนื่อง ลองนึกภาพว่าจิตใจของเราคือบ้านหลังหนึ่ง ความโกรธและความแค้น ก็เหมือนกับแขกที่ไม่ได้รับเชิญ ที่เข้ามาสร้างความวุ่นวาย เผาผลาญข้าวของ และไม่ยอมออกไปง่ายๆ ทำให้บ้านหลังนั้นไม่สงบสุขอีกเลย ผลกระทบจากการผูกใจเจ็บไม่ได้จำกัดอยู่แค่ความรู้สึก แต่ยังส่งผลกระทบในวงกว้าง ในด้านจิตใจ จิตใจจะขุ่นมัว หม่นหมอง ไม่มีความสุข ไม่มีสมาธิ ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะพลังงานทั้งหมดถูกใช้ไปกับการคิดถึงเรื่องความแค้น ด้านสุขภาพกาย ความเครียด ความโกรธเรื้อรัง ส่งผลโดยตรงต่อร่างกาย ทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยต่างๆ เช่น ปวดหัว นอนไม่หลับ ความดันโลหิตสูง หรือแม้กระทั่งโรคหัวใจ ด้านความสัมพันธ์ ความแค้นสร้างกำแพงกั้นระหว่างเรากับคนอื่น ทำให้เราปิดกั้นตัวเองจากความสุขและการให้อภัย แนวทางแก้ไขตามหลักพุทธธรรม พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราเพิกเฉยต่อความเจ็บปวด แต่สอนให้เราเผชิญหน้ากับมันอย่างมีสติ เพื่อปลดปล่อยตนเองจากพันธนาการของความทุกข์ มีหลายวิธีที่สามารถนำมาปรับใช้ได้ หนึ่ง การพิจารณาความจริง หรือโยนิโสมนสิการ เข้าใจกฎแห่งกรรม ทุกการกระทำมีผลเสมอ การที่ใครคนหนึ่งทำร้ายเรา อาจเป็นผลมาจากเหตุปัจจัยในอดีต หรืออาจเป็นเพราะเขายังขาดปัญญา การเข้าใจว่าทุกคนเป็นไปตามกรรมของตนเอง จะช่วยให้เรามองเห็นความเป็นไปของโลกและใจได้ชัดเจนขึ้น อนิจจังทุกขังอนัตตา ความเจ็บปวดที่เราเจอเป็นเพียงสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้ มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป การยึดติดกับความเจ็บปวดก็เท่ากับยึดติดกับสิ่งที่ไม่แน่นอน พิจารณาผู้กระทำ ลองพิจารณาว่าคนที่ทำร้ายเราก็มีจิตใจที่ทุกข์ไม่ต่างจากเรา การที่เขาทำร้ายคนอื่น อาจเป็นเพราะจิตใจเขากำลังถูกครอบงำด้วยความทุกข์ ความไม่รู้หรือกิเลสต่างๆ สอง การแผ่เมตตา การแผ่เมตตาไม่ใช่การบอกว่าเราให้อภัยแล้ว แต่เป็นการฝึกจิตให้มีความปรารถนาดีต่อผู้อื่น เริ่มต้นจากการแผ่เมตตาให้ตนเองก่อน เช่น ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข พ้นจากทุกข์ จากนั้นค่อยแผ่เมตตาให้คนที่เรารัก และสุดท้ายคือแผ่เมตตาให้คนที่เรารู้สึกโกรธหรือผูกใจเจ็บ การทำเช่นนี้จะช่วยลดความขุ่นเคืองในใจลงทีละน้อย และเปลี่ยนพลังงานลบให้เป็นพลังงานบวกในที่สุดครับ สาม การฝึกสติและสมาธิ ทำสมาธิ การนั่งสมาธิช่วยให้เราเห็นอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจได้ชัดเจนขึ้น เมื่อความโกรธเกิดขึ้น ให้เราเฝ้าดูมันอย่างมีสติ โดยไม่ตัดสินว่าดีหรือไม่ดี แค่รู้ว่าตอนนี้มีความโกรธเกิดขึ้นในใจ การเฝ้าดูจะทำให้พลังของอารมณ์ลดลง เจริญสติในชีวิตประจำวัน ฝึกรู้ตัวอยู่เสมอว่าเรากำลังทำอะไร คิดอะไรรู้สึกอย่างไร เมื่อความแค้นผุดขึ้นมาในใจ ให้รีบดึงสติกลับมาที่ปัจจุบัน เช่น การหายใจเข้าออก การทำเช่นนี้จะทำให้เราไม่จมอยู่กับเรื่องราวในอดีต บทสรุป การผูกใจเจ็บเป็นเรื่องปกติของความเป็นมนุษย์ แต่การปล่อยให้ความเจ็บปวดกัดกินจิตใจเป็นสิ่งที่ในทางธรรมะสอนให้เราหลีกเลี่ยง การให้อภัยไม่ได้แปลว่าเราลืมความเจ็บปวดที่เคยได้รับ แต่มันคือของขวัญที่เรามอบให้ตนเอง เพื่อให้เรามีอิสระจากความทุกข์ที่คอยตามหลอกหลอน และสามารถเดินหน้าต่อไปในชีวิตได้อย่างมีความสุขครับ